ใหญ่แม่ครูใหญ่ค่ะสุรัสวดีกรุงเทพค่ะ
อ่า อ่าเชิญเชิญ
ขออนุญาต สักครู่นะคะคิดเงินให้ลูกค้าก่อน
อ่าอ่า
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะทุกท่านค่ะพอดีหนูเพิ่งว่างนะคะ
อืม
ลูกค้าเยอะ หัวเป็นเกลียวตัวเป็นน็อต
อืม อ่าดีงาม
จริงๆแล้วเรื่องเครื่องนะคะพ่อครูอยากเข้าเรียนทุกๆเครื่องเลยเพราะว่าเรารับพลังงานตรงนี้นะคะ อยากเรียนเรื่องประกอบเครื่องเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าการเผยแพร่ให้คนรู้นะคะก็ต้องเรียนรู้จากทุกเครื่อง ทีนี้หนูได้รับพลังส่วนนี้มาใช่ไหมคะหนูก็เอา มาปรับเปลี่ยนแปลงในระบบในร่างกาย ใช้จิตเราเนี่ยสัมผัส พอดีหนูไปที่ชะอำมา ไปที่ทะเลมา ทีนี้หนูก็ลงน้ำทะเลนะแล้วหนูก็ ใช้พลังส่วนนี้นะคะ ใช้จิตเราสัมผัสลงไปในน้ำพอคลื่นมาใช่ไหมคะพอคลื่นมาเยอะๆทีนี้หนูก็ ใช้ระบบ MFR FFR เนี่ยค่ะพลังน้ำที่คลื่นมาแรงๆก็ชะลอตัวลงวุบหนูก็ยืนมองสักพักหนึ่ง แล้วหนูก็ท่องไปเรื่อยๆนะคะ ก็มี ปฏิกิริยา เยอะเลย ส่วนที่หนูได้รับพลังงานมาคือ หนูจะ ตอนที่หนูนั่งสมาธินะ เป็นลูกแก้วกลมๆแล้วจะเหมือนเครื่องปลุกเสกเลยค่ะจะเป็นกลมๆแล้วมีแสงสีขาวเหมือน ฟ้าผ่านะจุดๆๆๆๆขึ้นมาที่ร่างหนู แล้วมาที่สแกนตรงหัวก่อนตอนแรกแล้วทีนี้มาที่หัวใจ หนูเป็นสีขาวใสสว่างกลม แต่จริงๆแล้วทุกคนก็ควรที่จะได้เรียนนะ
คุณสุรวดีนี่ ส่วนใหญ่จะ สงสัยจะชำนาญในเรื่องของสมถะ ชำนาญในเรื่องของฌาน เพราะว่า
ทีนี้หนู
เท่าที่พูดมาในเรื่องฌานจะสูงมาก
เข้าใจ
การกำหนดจิตเป็นฌานนี่พูดถึงว่าเร็วเร็ว แสดงว่าเป็นการเป็นผู้ที่ฝึกปฏิบัติมาได้พอสมควร ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามา เรียนเรื่องของเครื่องต่าง ก็เร็วนะเร็วเพราะว่ามัน เรื่องเครื่องเนี่ยมาสเตอร์ก็จะไม่ ลง detail ในเรื่องของ ฟิสิกส์ ลึกๆหรือว่าเป็น ฟิสิกส์เคมี อะไรต่างๆเลยนะหรือว่าเป็นเรื่องของ ระบบ AI นะไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ระบบไมโครคอนโทรลเลอร์ processor อะไรต่างๆนี่นะก็อาจจะไม่ลงให้มากเพราะว่า ลงไปก็ทำกันไม่ได้อยู่ดีแต่เพียงแต่ว่าบอกไว้ว่าเราโปรแกรมตรงนี้เป็นแบบนี้นะแล้วโปรแกรมตรงนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ไอ้สิ่งนี้ ต่อไปเราอาจจะมีเป็นชุดคิดได้ชุดคิด เอาตรงนี้ไปประกอบกันเองได้ ซื้อนี่ไปซื้อนั่นไปแล้วประกอบกันเอง เวลาประกอบเองนี่อาจจะใช้วิธีการใช้จิตของตัวเองเนี่ยประกอบขึ้นมา ไอ้ต่อไป มันต้อง นั่นแหละนะมันต้องไปเรื่อยๆเนาะ กลุ่มพวกเรา ปัญญามันสูงขึ้นสูงขึ้นต่อไปก็อาจจะ นั่นแหละก็เรียกชุดคิดชุดคิดคือชุดที่เราเอาไปประกอบเองที่บ้านเหมือนกับเราซื้อ ตู้ วาง ตู้วางหนังสือตู้วางอะไรชั้นเดี๋ยวนี้ชั้นวางรองเท้าเห็นไหม เขาก็ พับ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 ใส่กล่องให้เราเราต้องมาประกอบขันน็อตอะไรอย่างเงี้ยเอง เดี๋ยวชั้นถ้าประกอบผิดก็ต้องประกอบกันใหม่ <laughs> บางทีมันเยอะๆมากก็ประกอบผิดผิดถูกๆเอ้าน็อตเหลือ 3-4 ตัวก็ช่างมันแต่มันใช้งานได้ก็โอเคใช่ไหม
ค่ะ
ก็นี่แหละ ก็
คือควรที่เรียนนะคะเพราะว่าที่เราไปเผยแพร่ให้คนต่อๆไปนะต้องรู้ทุกอย่างในระบบนะคะพ่อครูก็เหมือนพ่อครูเป็นต้นฉบับแม่ครูเป็นต้นฉบับลูกศิษย์ก็ต้องได้จากต้นฉบับทุกๆถ้อยคำที่ของพ่อครูบอกนะคะ
ลองดู ตรงนี้ยินดีนะยินดีให้เลย เพราะว่า
หนูก็จะเปลี่ยนเวลา
เดี๋ยววันนี้จะพูดมัน คือว่า มันมี